กูตามมาพระเลยเอ้ยแต่ไม่โกนหัวไม่อมจีวรไม่อยู่วัดพระเอ็ดปิดพระได้พระไม่บวชที่อ๋อ แม่มอีบวชอยู่ต่อกันซะเนี่ยอ๋อ เห็นเหยียบพระเลยว่ามันอีบวชอยู่ กำลังมึงอะแน่ แข่งแข่งผวนเก้ก็แล้ว กูทำราคาเลย มึงก็เล่ยกนี้นะ ใช่ ถ้าเป็นมวยก็เล่นกูตั้งเวที กำลังกำใจกลัวหัวมึงประกอบคำตามอ่าได้ เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกูตามว่ากูเค้กว่ามึงกี่ที สิบที หอทุกเค้กนะ ได้อุ้มแต่ใจเย็นแต่กูเค้กได้อุ้มก่อนแต่เลยได้อากับกูแล้วแน่